พี่น้องเอ๋ยเตรียมตัวกันให้พร้อมครับ วันนี้มีเรื่องราวที่โคตรเดือด ชนิดที่ต้องกำหมัดนั่งฟังกันเลยทีเดียว เรื่องมันเริ่มต้นขึ้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ บริเวณปราสาทตาควาย ซึ่งเป็นหนึ่งในปราสาทที่สำคัญภายใต้ข้อพิพาทดินแดน ที่เราต้องเฝ้าระวังมาอย่างยาวนาน สถานการณ์ล่าสุดวันนี้ต้องบอกว่าไฟลุกท่วมแนวรบเลยครับพี่น้อง หลังฝ่ายตรงข้ามเขาเปิดฉากยิงถล่มมาแบบไม่เกรงใจใคร ทั้งใส่ช่องอานม้า ลามไปจนถึงบ้านเรือนพี่น้องประชาชนของเรา นี่แหละครับ ทัพไทยเราถึงเวลาที่ต้องจัดหนัก สวนกลับแบบทบต้นทบดอกกันแล้ว ปฏิบัติการครั้งนี้มีเป้าหมายที่โคตรเด็ดครับ คือการจัดการกระเช้าและบันได ซึ่งเป็นเส้นทางลำเลียงสำคัญตรงเนิน สามห้าศูนย์ ที่อยู่ไม่ไกลจากปราสาทตาควาย ทางกองทัพภาคที่สองก็ยืนยันชัดเจนครับว่า เป้าหมายนี้ถูกทำลายเรียบวุฒไปแล้ว ไอ้ยะ นี่ขนาดแค่เริ่มนะ เบื้องหลังมันสุดยอดไปกว่านั้นอีกครับพี่น้อง พอทัพไทยเราบุกเข้าตีทั้งเนิน สามห้าศูนย์ และเนิน ห้าสิบ จนทหารฝ่ายตรงข้ามแตกกระเจิง แล้วพวกเขาก็สู้ไม่ไหวซะงั้น หนีหัวสุกหัวซนเข้าไปมุดอยู่ในตัวปราสาทตาควาย แล้วใช้ปราสาทที่ควรรักษาไว้เป็นเกราะกำบังในการยิงตอบโต้ด้วย อาร์ พี จี และปืนเล็ก คิดจะใช้โบราณสถานเป็นโล่ป้องกันตัวเองเนี่ยนะ บอกเลยว่างามหน้าจริงๆครับ แต่ทางเราก็มีแผนที่ปังกว่านั้นครับพี่น้อง ล่าสุดมีเสียงระเบิดดังสนั่น ฝุ่นควันคุ้งไปทั่วบริเวณ ทางกองทัพของเราไม่ได้ใช้ เอฟ สิบหก บินโจมตีนะครับ แต่เราเลือกใช้โดรน ทิ้งเบิม ทำลายแค่กระเช้าและบันไดที่ใช้ลำเลียงพลและเสบียงเท่านั้น เป็นการตัดกำลัง ตัดกระสุน และยุทโธปกรณ์ไม่ให้พวกเขาเข้ามาเสริมกำลังได้ นี่คือยุทธวิธีที่ชาญฉลาดรอบคอบมากครับ และเพื่อคลายความกังวลของพี่น้องคนไทยทุกคน ยืนยันว่าตัวปราสาทตาควายหลักๆนั้นยังคงสภาพเดิม ไม่ได้พังอย่างที่มีการแชร์กันในโซเชียล แต่ถึงแม้จะมีการตอบโต้อย่างหนัก สิ่งที่ทำให้พวกเราทุกคนใจหาย และรู้สึกน่าเศร้าที่สุด วันนี้คือเราได้สูญเสียวีรบุรุษทหารกล้าไปหนึ่งนาย คือสิบเอกสัตวัฒน์สุจริต ที่จังหวัดอุบลราชธานี ท่านเสียชีวิตขณะปกป้องอธิปไตยของเราจากการถูกอาวุธฝ่ายตรงข้ามถล่มใส่ การสู้รบวันนี้เดือดทุกตารางนิ้วจริงๆครับพี่น้อง ทัพไทยเอาคืนอย่างสาสม เพื่อล้างแค้นให้กับสิ่งที่พี่น้องประชาชนและทหารของเราต้องเผชิญ ถึงแม้จะตีพื้นที่สำคัญกลับมาได้ เราก็ต้องแลกมาด้วยความสูญเสีย พี่น้องครับ งานนี้กองทัพไทยคงไม่จบแน่นอน ต้องจัดให้เด็ดขาดสิ้นซาก เพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลานของเราตลอดไป และท้ายที่สุดนี้ ขอส่งกำลังใจให้ทหารที่แนวหน้าทุกคนเลยนะครับ ขอให้กลับบ้านมาอย่างปลอดภัย ส่วนไอ้พวกที่หนีเข้าปราสาทไปแล้วใช่ไหมครับ เขามุดเข้าไปในโบราณสถานเพื่อหลบภัย ตอนนี้ก็คงไม่หนีไปไหนแล้วล่ะครับ น่าจะได้เฝ้าปราสาทตาควายถาวรไปแล้ว สะดวกโยธินไม่ต้องแย่งห้องน้ำกันใช้เลยครับพี่น้อง